สวัสดีครับนี่คือเดินหน้าประเทศไทยหลายคนตามเรื่องของโทรศัพท์มือถือก็ได้ยินเรื่องของข่าวการไปขึ้นทะเบียนโทรศัพท์มือถือในระบบเติมเงินนะครับว่าจะต้องมีการทำในวันโน้นวันนี้หลายคนก่อนหน้านี้ก็ตามข่าวก็ได้ยินเรื่องของซิมดับในระบบ 2G ไปสู่ 3G บ้างบางคนมองภาพใหญ่ๆอาจจะยังเห็นภาพได้ไม่ชัดเจนนะครับแต่ว่าเรื่องนี้คงจะต้องอธิบายรวมถึงความจำเป็นที่ออกมารณรงค์กันมากมายนะครับว่ามันมีผลกระทบต่อเรื่องสิ่งที่เราจำเป็นมากน้อยแค่ไหนบางคนมองไปที่เรื่องของความมั่นคงแต่ว่ามิติอื่นมีมากกว่านั้นครับวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านเลขาธิการกสทช.นะครับท่านฐากร ตัณฑสิทธิ์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณอภิรักษ์ครับ
เรื่องของ มือถือ
ครับ
ต้องเอาบัตรประชาชนไปขึ้นทะเบียน
ครับ
สำหรับใครที่ยังไม่ได้ เรียกได้ว่าเป็นระบบเติมเงินเนี่ยนะฮะ
ใช่ครับ
เป็นเพราะอะไรทำไมถึงมาทำในช่วงนี้ประชาชนเขามีความกังวลว่าจะเอาข้อมูลเขาไปทำอะไรหรือเปล่า
ผมตอบสองคำถามยอดฮิตก่อนนะครับ
ครับ
สองคำถามยอดฮิตนี่ก็คือประชาชนคิดว่ามาลงทะเบียนซิมเติมเงินในช่วงนี้
อืม
จะเป็นการตรวจสอบการใช้ข้อมูลเขาหรือเปล่า
อืม
นะครับ
อืม
ผมเรียนยืนยันนะครับว่าทั้งรัฐบาลและกสทช.
ครับ
ไม่ได้มีการตรวจสอบการใช้ข้อมูลของประชาชนแต่อย่างใด
ครับ
นะครับเรียนยืนยันนะครับสองคำถามที่สองก็คือประชาชนถามว่าการลงทะเบียนซิมเติมเงินเนี่ยเปลี่ยนระบบของเขาจากระบบเติมเงินไปเป็นระบบรายเดือนหรือไม่
อืม
ไม่มีการเปลี่ยนระบบแต่อย่างใด
อืม
เติมเงินยังไงก็ยังเป็นเติมเงินอยู่เหมือนเดิมแต่เพียงแต่ว่าเติมเงินมีการลงทะเบียนเท่านั้นเอง
ครับ
ไม่ได้เปลี่ยนระบบจากเติมเงินไปเป็นรายเดือนแต่อย่างใด
ครับครับ
นะครับ สองคำถามนี้ผมเรียนยืนยันนะครับว่าไม่มีการตรวจสอบการใช้งานมือถือของประชาชนแต่อย่างใดหลังจากมีการลงทะเบียนแล้วนะครับ
อืม
ส่วนประโยชน์ต่างๆที่จะได้รับผมเรียนนะครับว่า1นะครับเรื่องที่สำคัญที่สุดเป็นเรื่องใกล้ตัวของประชาชนเอง
ครับ
นะครับว่าลงทะเบียนแล้วประชาชนจะได้รับประโยชน์ก็คือ1ในขณะนี้นะครับซิมในระบบเติมเงินเนี่ยหลังจากที่ประชาชนได้ยกเลิกการใช้งานของตัวเองแล้วเนี่ยนะครับไม่สามารถที่จะไปขอเงินคืนในระบบได้
อืม ครับ
จากโอเปอเรเตอร์ได้
อืม
เงินที่ค้างในระบบในขณะนี้นะครับคุณอภิรักษ์ทราบไหมครับว่าค้างในระบบเนี่ยเป็นพันล้าน
โอ้โห
แต่ประชาชน โอเปอเรเตอร์เองเนี่ยเขาต้องการเงินออกนอกบัญชีนี้แต่ไม่สามารถจะไปคืนเงินให้กับประชาชนได้เนื่องจากว่าประชาชนไม่ได้ลงทะเบียน
อืม ครับ
ซิมของตัวเองไว้ว่าเป็นชื่อของใครพอจะไปขอเงินคืนหลังจากที่มีการยกเลิกการใช้แล้วเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะไปยืนยันตัวตนได้
อืม อืม ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าประชาชนเริ่มไปลงทะเบียนซิมเติมเงินแล้วในขณะนี้นะครับว่าถ้าเรามีเงินยังค้างในระบบอยู่จะเป็น500 บาท600 บาทในเมื่อเราไม่มีการใช้เงินใช้เบอร์นั้นแล้วนะครับเราจะไปขอเงินคืนได้
แทนที่จะเอาเบอร์ทิ้งไปหรือยังไงไม่เสียเปล่าประโยชน์
นะครับ ถูกต้องครับขอเงินคืนได้นะครับอันนี้เป็นเรื่องที่เราเป็นเรื่องสิทธิประโยชน์ใกล้ตัวเรื่องที่ 2เป็นเรื่องความมั่นคง
ครับ ครับ อืม
นะครับเรื่องความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินของประชาชนก่อนนะครับก็คือในส่วนที่2ก็คือประชาชนเองในขณะนี้นะครับว่า ความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินเนี่ยใช้ซิมเติมเงิน
อืม
โทรในการ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความปลอดภัยโทรข่มขู่บ้าง
อืม
ใช้เป็นใช้ตั้งศูนย์คอลเซ็นเตอร์ต่างๆที่หลอกลวงพี่น้องประชาชนในขณะนี้
ครับ ครับ
นะครับเรื่องนี้ก็จะได้จบสิ้นไปสักทีหนึ่งนะครับเรื่องที่3เรื่องความมั่นคงทางด้านเศรษฐกิจของประเทศ
อืม ครับ
นะครับต่อไปเนี้ย
อืม
เรื่องที่เราจะมาใช้เรื่อง mobile banking เบิกถอนเงินผ่านในระบบของมือถือ
อืม ครับ
ต่างๆนะครับ
โอนเงินถอนเงิน
ถ้าเราไม่ได้ แน่นอนครับคุณอภิรักษ์เกิดขึ้นอย่างแน่นอนถ้าเกิดว่า
และอีกหน่อยจะพกโทรศัพท์มือถือเหมือนหลายๆที่นี่เอาไปแตะเอาไปตืดเอาไปอะไรเนี่ย
ใช่ครับ
มันทำธุรกรรมหลากหลาย
ทำธุรกรรมหลากหลายเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ได้ลงทะเบียนซิมพวกนี้ไว้เนี่ยมีปัญหาอย่างแน่นอน
ฮะ สิทธิ์ไม่มีสิทธิ์ในการทำธุรกรรมแบบนี้เลย
ไม่มีสิทธิ์เสร็จเรียบร้อยเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามีการโอนเงินไปโดยที่กดในระบบของเราผิดเบอร์เดียวเนี่ยนะครับ
ไม่มีโอกาสด้วย อืม
เงินไปเข้าบัญชีคนอื่นทำยังไงครับแล้วตรวจสอบไม่ได้
ตอบไม่ได้ว่าต้นมาจากใคร
ต้นมาจากใครแล้วเราจะโอนเราจะไปติดตามก็ติดตามไม่ได้
อืมอืม
ถูกไหมครับอันนี้เป็นเรื่องข้อห่วงใยของสถาบันการเงินมาก
อืม ครับ
นะครับวันนี้เราได้มีการแก้ไขแล้ว
ครับ
นะครับเรื่องที่4เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับความมั่นคงของประเทศ
อืม
นะครับผมเรียนนะครับว่าซิมที่เกิดขึ้นเนี่ยที่นำไปใช้ในการจุดระเบิดต่างๆใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้
ฮะ
จะได้หมดสิ้นสักทีหนึ่งเรื่องที่สำคัญที่สุดนะครับเรื่องแก้ไขปัญหายาเสพติดของประเทศ
อืม อืม
ผมเรียนนะครับว่าที่มีการใช้ซิมเติมเงินที่ไม่ได้ลงทะเบียนโทรสั่งยาเสพติดต่างๆนะครับ
อืม
วันนี้นะครับถึงวันที่31กรกฎาคมนี้นะครับ ซิมที่ไม่ได้ลงทะเบียนเติมเงินถ้ามีการโทรนะครับโทรไม่ได้นะครับก็คือรับสายได้แต่โทรไม่ได้การที่จะโทรไปสั่งยาเสพติดต่างๆทำไม่ได้อย่างแน่นอน
อืม ครับ
นะครับผมเรียนยืนยันนะครับว่าสิ่งพวกนี้จะเป็นการสร้างความมั่นคงให้กับประเทศเราอย่างแน่นอนนะครับ
ครับครับจริงๆแล้วถ้าหากจะมองในเรื่องของผลเสียยังคิดได้อีกหลากหลายเอาเป็นว่ามีคนที่มีโทรศัพท์มือถือมากมายที่เขาไม่มีการแสดงตนเนี่ยเขาจะทำอะไรเนี่ยยังทำได้อีกมากมายเต็มไปหมดเพราะฉะนั้นเอามาลงทะเบียนเนี่ยแหละ
ครับ ครับ ถูกต้องครับ ครับ
จบทุกอย่าง
จบทุกอย่างครับ
ครับทีนี้หลายๆคนก็อาจจะตั้งคำถามว่าเอ๊ะก่อนหน้านี้ก็เคยมีกติกากันอีกว่าไปซื้อเนี่ยต้องเอาบัตรประชาชนไปซื้อ
ครับ ใช่ครับ
แล้วทำไมถึงเหมือนปล่อยผมขออนุญาตถามนะ
ได้ครับ
เหมือนไม่เข้มงวดกับมันมาก่อนหน้านี้แล้วมาเร่งกันในช่วงนี้ที่ผ่านมาทำไมถึงไม่กระตุ้น
ผมตอบคำถามคุณอภิรักษ์ได้เลยว่าหนึ่งนะครับเดิมเนี่ยประกาศของเราเนี่ยบังคับให้โอเปอเรเตอร์หรือประชาชนเนี่ยไปลงทะเบียนซิมเติมเงินทั้งหมดนะครับตั้งแต่ปี53แล้ว
ครับ
นะครับ
เมื่อก่อนเวลาผมจะไปซื้อที่ตู้เนี่ยผมต้องเอาซีล็อกไป
แต่เรา ใช่ครับ
แล้วก็ไปให้เขาตามตู้แล้วสักพักหนึ่งอยู่ดีๆมันก็ไม่มีซะอย่างนั้นอ่ะหายไป
ถูกต้องครับ คือเดิมเนี่ยเราไปกำหนดว่าต้องใช้สำเนาบัตรประชาชน
ฮะ
สำเนาทะเบียนบ้าน
ครับ
แล้วก็ไปลงทะเบียนซิมกับหน้างานหมายถึงว่าตัวที่เป็น
ผู้ขาย
ผู้ขาย
ครับ
ร้านสะดวกซื้อหรืออะไรต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอประชาชนนำสำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาบัตรประชาชนไป
ครับ
ก็ขาดความเชื่อมั่นว่าเขาจะเอาสำเนาบัตรประชาชนเราหรือสำเนาทะเบียนบ้านเลขทะเบียน13 หลักไปทำประโยชน์อย่างอื่นหรือเปล่า สิ่งที่ประชาชนขาดความมั่นใจในขณะนั้น
มันก็เลยแทบจะ
นะครับ ไม่อยากลงทะเบียนแล้ว นะครับปัจจุบันสำนักงานกสทช.เราได้มีการพัฒนาขึ้นมา
ครับ
โดยที่ประชาชนเองนะครับไม่จำเป็นจะต้องนำสำเนาทะเบียนบ้านสำเนาบัตรประชาชนไปแต่อย่างใด
ครับ
โดยที่เพียงแต่แค่เรา ลงทะเบียนซิมในระบบที่เรียกกันว่า2แชะ
ครับ
ก็คือ 1 เราถ่ายลงไปที่บัตรประชาชนตัวจริงของประชาชน ฐานข้อมูลทั้งหมดจะไม่ถูกเก็บไว้ที่ร้านสะดวกซื้อแต่อย่างใดนะครับจะถูกส่งตรงมาที่สำนักงานกสทช.และส่งไปเก็บที่โอเปอเรเตอร์ทันทีนะครับเพราะฉะนั้นสร้างความสบายใจให้กับประชาชนว่า
ครับ
ในการที่เราไปลงทะเบียนเนี่ยนะครับไม่ได้เก็บฐานข้อมูลไว้ที่ร้านสะดวกซื้อหรือแหล่งที่เราไปลงทะเบียนแต่อย่างใด
ครับเราฟังถึงความสำคัญและความจำเป็นแล้วเนี่ยขอขั้นตอนง่ายที่สุดเลย1 2 3เนี่ยถ้าวันนี้จะไปขึ้นทะเบียนต้องทำยังไงบ้าง
ครับขั้นตอนแรกก็คือเราตรวจสอบ สถานภาพของเราเองนะครับว่าเบอร์โทรศัพท์ของเราลงทะเบียนแล้วหรือยังนะครับก็คือง่ายๆนะครับก็คือกดดอกจัน151เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโทรออกนะครับหลังจากนั้นบนหน้าจอของเราจะปรากฏว่าจะแสดงขึ้นมาว่าเราลงทะเบียนแล้วหรือไม่ถ้ายังไม่ลงทะเบียนนะครับเขาจะเขียนว่าซิมของเรายังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับแล้วก็พร้อมที่จะบอกรหัสในการลงทะเบียนอยู่บนหน้าจอของโทรศัพท์มือถือ
ครับ ครับ
หลังจากนั้นเราก็นำโทรศัพท์มือถือของเราไปที่ร้านที่มีคำว่า2แชะ2แชะที่เรามีอยู่ในปัจจุบันเนี่ยนะครับมีอยู่ประมาณ 50,000 แห่ง
ก็จะมีพวก
ทั่วทั้งประเทศ
ร้านค่ายมือถือกับร้านสะดวกซื้อ
ร้านสะดวกซื้อมี 8,000 แห่งในขณะนี้นะครับก็คือ ในส่วนของ 7-Eleven หรือ Lotus ต่างๆนะครับ
ครับ
ในส่วนของกรมการปกครองเองนะครับมีอยู่ประมาณ 2,400 แห่งที่เปิดให้มีการลงทะเบียนสรุปรวมทั้งหมดเนี่ยนะครับมีอยู่เกือบประมาณ 60,000 แห่งทั่วทั้งประเทศ
ครับ
ในการที่จะอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในการที่จะไปลงทะเบียนในครั้งนี้นะครับ
ครับ ครับ
หลังจากที่เราไปที่นี่ที่ตรงหน้างานแล้วนะครับขั้นตอนแรกก็คือแชะแรกเนี่ยจะมีการถ่ายลงบนจอโทรศัพท์ของเรา
ฮะ
นะครับว่า จอนั้นมีโค้ดอะไรบ้างโค้ดตรงไหนที่จะปรากฏนะครับแชะที่2ก็คือถ่ายลงบนบัตรประชาชนตัวจริงของเรา
แสดงสิทธิ์ความเป็นเจ้าของแล้วก็บอกว่าใครเป็นเจ้าของ
ครับถูกต้องครับ
ไม่งั้นเดี๋ยวจะมีคนไปมั่ว
ใช่ครับ
เกิดมีเบอร์ที่ยังไม่จดทะเบียนและเบอร์สวยๆอยู่ผมเอาบัตรประชาชนผมไปอย่างนั้นไม่ได้อันนี้ก็คือคิดไว้แล้วเบอร์ของท่านที่อยู่ในมือของท่านท่านก็จะได้ใช้ของท่านเองด้วย
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับถูกต้องครับอันนี้เป็นระบบในการป้องกัน
ครับ
ที่จะไปลงทะเบียนหรือว่าเอามีการสวมสิทธิ์ไปนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวหลังจากเราลงทะเบียนเสร็จเราจะมีการยืนยันสิทธิ์อีกครั้งหนึ่งจะมีกระบวนการในการตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งหลังจากวันที่31 สิงหาแล้ว
มันจะทวนกลับมีอะไรกันอีกทีหนึ่ง
ถูกต้องครับ
เพราะบางทีอาจจะมีซ้อนกันมีอะไรกันผิดถูกอะไรก็ว่ากันไปอีก
ครับ ใช่ครับ ถูกต้องครับ
31 นี่เป็นการขอความร่วมมือ
ครับ
ขออนุญาตขอบทโหดนิดนึง
ครับ
ถ้าไม่ทำสิ่งที่เป็นกันอยู่นี่จะเป็นยังไงเพราะว่าคนไทยเราบางทีก็สบายๆนะฮะก็มี
ครับ
deadline บางทีก็ไม่ค่อยตาม deadline เท่าไหร่เนี่ยอันนี้ถ้าไม่ทำมาตรการ เสียหายคืออะไรบ้างของแต่ละคน
ครับ ปัจจุบันเนี่ยผมต้องเรียนว่ามีประชาชนไปลงทะเบียนแล้วเกือบ60 ล้านเบอร์
กี่เปอร์เซ็นต์ถือว่ากี่เปอร์เซ็นต์
60 ล้านเบอร์ตกประมาณจาก90 ล้านเบอร์
อ๋อ
นะครับซึ่งเราคิดว่ายอดในการลงทะเบียนในครั้งนี้น่าจะตกประมาณสัก 65-70 ล้านเบอร์
ครับ
ซึ่งอีก 20 ล้านเบอร์เนี่ยหมายถึงว่าเบอร์ที่ประชาชนทิ้งคือไม่ได้ใช้งานแล้ว
อืม
นะครับ หลังจากครบในวันที่ 31 กรกฎาคมนะครับหมายถึงว่าครบกำหนดเนี่ยถึงวันที่ 1 สิงหาคมเนี่ยรับสายได้มาตรการนะครับรับสายได้แต่โทรออกไม่ได้
อืมอืม
นะครับในขณะที่โทรออกเนี่ยในขณะที่เราจะโทรออกจะมีสัญญาณขึ้นมาบอกว่าขอให้ประชาชนไปลงทะเบียนก่อน
อืม
ถึงจะโทรออกได้
อืม
โทรออกได้เนี่ยจะโทรออกได้เฉพาะเบอร์ที่จำเป็น
call center
ฉุกเฉินนะครับก็คือ 1 191 นะครับ
ฮะ
2 199 แต่เป็นกรณีที่เพลิงไหม้
ครับ อืม
3 ก็คือ 1669 สถาบันแพทย์ฉุกเฉิน
ครับ
4 ก็คือ
อืม
1200 ร้องเรียนมาที่ศูนย์
ครับ
call center ของสำนักงานกสทช.เองอีก 3 เบอร์ก็
ครับ
4 เบอร์ก็เป็นเบอร์ call center ของโอเปอเรเตอร์เองที่จะต้องร้องเรียนเข้าไปนะครับอันนี้ยังโทรได้
ครับ ครับ
เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชน
ช่วงเวลานี้กี่วันกี่เดือน
1 เดือนครับตั้งแต่วันที่
1 เดือน
1 สิงหาถึงวันที่ 31 สิงหาครับ
ถ้าลืมหรือไม่ว่างเนี่ยมี1เดือน
1 เดือนยังมีเวลาให้ประชาชนยังมีเวลาว่าถ้าเกิดว่า รับสายได้แต่โทรออกไม่ได้ขอให้เดินทางไปจุดลงทะเบียนนะครับ1
ครับ
เดือน
ครับแต่ถ้าทั้งหมดนี้ภายใน31กรกฎาคมแล้วบวกไป1เดือนไม่ทำอะไร
ครับ ครับ
อันนี้สุดท้ายเป็นไง
อันนี้ก็คือเราคิดว่าเราก็คงเสนอทางรัฐบาลเพื่อเป็นมาตรการที่เราประกาศออกไปก็คือต่อไปนี้ก็คือตัดสายแล้วนะครับใช้งานไม่ได้
ครับ คือเบอร์นี้ต้องเบอร์คืน
เบอร์คืนกลับมาก็คือถือว่าสิ้นสุดระยะเวลาในการทำแล้วนะครับ
ครับ
เราอาจจะถือว่าตั้งสมมติฐานว่าเบอร์ดังกล่าวเนี่ยที่มีอยู่นะครับก็คือประชาชนไม่ได้ใช้งานแล้ว
ไม่มีคนใช้
นะครับเพราะว่าบางทีเขาเป็นระบบเติมเงินเขาก็ไม่ได้เติมแล้วนะครับอันนี้เราต้องตั้งสมมติฐานอยู่แล้ว
คือถ้ามองในแง่ของหลักการก็คือว่าเราแก้ไขปัญหาเรื่องความปลอดภัยเรื่องอะไรเสร็จแล้วเนี่ยอันนี้เราก็กลับมาใช้หมุนเวียนในระบบใหม่เพราะว่าเรื่องของหมายเลขโทรศัพท์หรือสัญญาณพวกนี้คือเป็นทรัพยากรของชาติที่เราจำเป็นจะต้องมีการจัดสรร
ใช่ครับ ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ครับขออนุญาตรบกวนถามท่านอีกเรื่องหนึ่งหลายคนก็ฟังกรณีของซิมดับเนี่ยนะฮะบางคนไม่ได้ตามข่าวนึกไม่ออกว่าตัวเองจะเข้าข่ายหรือไม่เข้าข่ายก็ให้ไปทำอะไรต่อมีอะไรไอ้เรื่องนี้ข้อเท็จจริงเป็นยังไงบ้างฮะ
ครับ ครับ ซิมดับหมายถึงว่าในกรณีที่หมายถึงว่าของมาตรการเยียวยา
ฮะ ใช่ครับใช่
ของคลื่น 1,800ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ผมเรียนนะครับว่าของคลื่น 1,800ในขณะนี้ที่คนใช้อยู่ทั้งหมดนะครับไม่มีการซิมดับแล้วนะครับ
ไม่มีแล้วนะฮะ
ไม่มีแล้วครับขยายระยะเวลาออกไปแล้วเป็นประกาศของท่านหัวหน้าคสช.ที่ออกมานะครับเห็นชอบให้มีการขยายระยะเวลาของช่วงคลื่นที่อยู่ในมาตรการเยียวยา
อืม อืม อืม
ใครที่ใช้บริการของ True Move อยู่ในขณะนี้ได้
ครับ
DPC นะครับซิมไม่ดับแล้วแต่จะใช้งานไม่ได้เฉพาะกรณีที่ท่านไม่ได้ลงทะเบียนเท่านั้น
ครับ ครับ อืมอืม
ในขณะนี้นะครับก็คือท่านจะรับสายได้แต่โทรออกไม่ได้เพราะฉะนั้นฝากนะครับในกรณีซิมดับไม่มีแต่จะเป็นการที่รับสายได้แต่โทรออกไม่ได้เท่านั้นเองนะครับ
อืม ครับภาพรวมๆแล้วนะวันนี้เรื่องของโทรศัพท์มือถือกับการร้องเรียน1200เนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
ปัญหาใหญ่ๆของประชาชนคืออะไรและวันนี้กสทช.เนี่ยเดินหน้าแก้ไขปัญหาให้เขายังไงบ้างครับ
หนึ่งนะครับปัญหาที่ มากที่สุดก็คือคุณภาพสัญญาณ
อืม
ของการให้บริการในขณะนี้นะครับซึ่งในขณะนี้เรื่องสายหลุด
อืม อืม
บ่อยๆที่โทรออกแล้วสายหลุดนะครับอันนี้เป็นปัญหาใหญ่ที่ตามมากสทช.เองเดินหน้าในการกำกับดูแลในขณะนี้นะครับรถตรวจสอบคุณภาพสัญญาณของเราที่ออกไปเนี่ยก็ยังไม่สามารถที่จะตรวจสอบได้อย่างหมายถึงว่ามันพื้นที่มันกว้างมาก
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นต้องขอความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนเอง
ต้องแจ้งหน่อย
ที่สำคัญที่สุดนะครับในขณะนี้ประชาชนให้ความร่วมมือเราดีมากแจ้งจุดบริเวณตำแหน่งพิกัดต่างๆให้เราจะได้ส่งให้โอเปอเรเตอร์เขาไปดำเนินการแก้ไขปัญหา
ครับ ทำยังไงอย่างผมเนี่ยขึ้นทางด่วนตรงเนี้ยประจำเลยแล้วตรงนี้หลุดประจำเลยแล้วถ้าผมโทรมาแจ้งเนี่ย
ครับ
ถ้า
1200 ทันทีเลย
สมมติว่าผมแจ้งมาประชาชนคนไทยจะมีความรู้สึกว่าไม่ค่อยอยากแจ้งแจ้งไปแล้วไม่ได้เห็นผลอะไรอย่างสมมติมีประชาชนแจ้งบอกตรงเนี้ยสะพานทางด่วนตรงเนี้ยประจำถ้าท่านได้รับมาอย่างนี้ท่านทำยังไงบ้างฮะ
หนึ่งนะครับพอได้รับมาปุ๊บ
รถโมบายต้องไปตรวจสอบมา
เราส่งไปที่โอเปอเรเตอร์ให้ไปดำเนินการแก้ไขทันที2เราให้เวลา2สัปดาห์แล้วเราจะส่งรถ mobile ไปตรวจสอบว่าคุณภาพสัญญาณมันได้ตามมาตรฐานที่เรากำหนดไว้หรือไม่อย่างเช่นนะครับเมื่อสัก2วันมาเนี้ย
มันจะมีจุดชายร่มอ่ะจุดรอยต่อกันซึ่งมันจะมีปัญหาตรงนี้อยู่
ถูกต้องครับ ผมเรียนนะครับว่าอย่างที่จังหวัดสุโขทัยครั้งหนึ่งมันเกิดเหตุการณ์ขึ้นในตัวอำเภอเมืองเอง ตัวอำเภอเมืองเองนะครับทาง ในขณะที่เป็นรัฐสภาอยู่นะครับก็มีการอภิปรายกันว่าในเขตพื้นที่อำเภอเมืองที่ห่างจากตัวเมืองไม่ถึง
ครับ
3-4 กิโลเนี่ยนะครับสัญญาณโทรศัพท์ไม่มีเลย
ไม่ควรจะหลุด
ไม่มีเลยเราก็คิดว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง
ฮะ
ส่งรถตรวจสอบคุณภาพสัญญาณของเราไปในบริเวณนั้นนะครับทั้ง3ค่ายเชื่อไหมครับคุณอภิรักษ์
ไม่มีหมดเลย
ไม่มีสัญญาณเลยจริงๆครับเป็นจุดอับ เป็นจุดอับเพราะฉะนั้นเราส่งให้โอเปอเรเตอร์ไปดำเนินการติดตั้ง cell site ขึ้นมา
ครับ
ประชาชนถึงได้ใช้งานได้ในบริเวณนั้นซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นความผิดพลาดของเราเอง2เป็นความผิดพลาดของโอเปอเรเตอร์เองเพราะว่าเป็นจุดอับจริงๆครับจุดอับที่ใช้งานไม่ได้อย่างเมื่อ2วันที่แล้วเนี่ยนะครับ ใกล้ๆบ้านผมเองเนี่ยผมก็ร้องเรียนเข้ามาที่ศูนย์คอลเซ็นเตอร์เช่นกัน
ท่านลองเรียนเองเลยนะ
1200 ร้องเรียนเองเนื่องจากว่าผมโทรแล้วเนี่ยโทรปุ๊บสายหลุดโทรปุ๊บสายหลุดเกิดขึ้นที่พัฒนาการ16เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะดูว่าเราส่งเรื่องไปที่โอเปอเรเตอร์ที่เราร้องเรียนไปแล้วเนี่ยเขาจะไปดำเนินการแก้ไขหรือไม่
ครับ คือถ้าพูดแบบตรงไปตรงมาคือรถ mobile ของเราเนี่ยวิ่งยังไงก็ไม่ทั่วประเทศ
ถูกครับ
คือมันวิ่ง sampling แล้วเจอบ้างก็ว่ากันไปก็แจ้งเข้ามาแต่ที่ไม่เจอคือหูตาประชาชนจะเป็นส่วนที่แจ้งให้ดีที่สุด
ใช่ครับ ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะฝากเรียนพี่น้องประชาชนว่าร้องเรียนเข้ามาบอกพิกัดบอกตำแหน่งของเราเราจะส่งเข้าไปดำเนินการแก้ไขเพราะฉะนั้นเนี่ยเราประชาชนร้องเรียนเข้ามาเบอร์เดียวนะครับ
ครับ
ท่านก็จะสามารถช่วยเหลือประชาชนในบริเวณรอบนั้นได้เป็นพันๆเบอร์เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วยกันในขณะนี้นะครับกสทช.เองก็จะ
ครับ
ลงแรงลงมือกับโอเปอเรเตอร์ในการที่จะแก้ไขปัญหาแต่จุดพิกัดต่างๆบางทีมันอาจจะผิดพลาดไป
ครับ
นะครับก็ฝากร้องเรียนฝากพี่น้องประชาชนในการที่จะดำเนินการร่วมมือกับเราด้วยในขณะนี้ครับ
ยังมีเวลาท้ายที่สุดรบกวนถามท่านนิดหนึ่งมีสิ่งหนึ่งที่ประชาชนดูเหมือนว่าจะได้ตามความต้องการก็คือว่าคิดค่าโทรเป็นวินาที
ครับ
แต่ว่าแพ็กเกจหลายคนบอกว่าแหมมันก็ยังไม่ค่อยจะถูกอกถูกใจเท่าไหร่เรื่องนี้ท่านเองถือว่าจบหรือยังฮะกับเรื่องของการคิดเป็นวินาทีหรือยังต้องมีอะไรที่ขยับขับเคลื่อนกันต่ออีก
คือตอนนี้เรายังเดินหน้าต่อนะครับเนื่องจากว่าก็ยังไม่ผลก็ยังไม่เป็นที่พอใจของเรา
อืม
เนื่องจากว่าการคิดอย่างที่บอกนะครับว่าโอเปอเรเตอร์เองเขาคิดเป็นวินาทีจริง
อืม
แต่ราคาเขาก็ปรับขึ้นไปอีกซึ่งตอนนี้เราก็มีการตรวจสอบเรื่องนี้อยู่นะครับซึ่งเราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรากำกับดูแลในเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องที่คาบเกี่ยวกันระหว่างการคิดเป็นนาทีกับเป็นวินาทีเพราะฉะนั้นประชาชนบางส่วนที่ได้รับประโยชน์จากการคิดเป็นนาทีเป็นนาทีเนี่ยหมายถึงว่า
อืม ครับ ครับ อืม อืม
ช่วง
เขาวางแผนตัวเองใช้แบบนี้แล้วเขาคุ้ม
เขาคุ้มเนื่องจากว่าบางช่วงเนี่ยนะครับเขามีโปรโมชั่นว่าเที่ยงคืนถึงตีสี่เขาโทรฟรีตลอด
อืม อืม อืม
เพราะฉะนั้นแต่คิดเป็นวินาทีแต่คิดเป็นนาที
อืม
แต่คิดเป็นวินาทีมันแพงกว่าเพราะฉะนั้นมันแล้วแต่จุดที่ประชาชนต้องการนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเราก็ต้องมีการประสานประโยชน์ให้กับประชาชนมากที่สุดอันไหนที่ประชาชนจะได้รับประโยชน์มากที่สุดกสทช.ต้องมีหน้าที่ในการเดินกำกับดูแลในส่วนนี้ให้มากที่สุดครับ
อืม ครับตอนนี้กสทช.ใกล้ชิดกับประชาชนเพราะทุกคนมีโทรศัพท์มือถือทุกคนต้องดูทีวีทุกคนต้องฟังวิทยุถ้าเจออะไรที่ไม่ชอบอกชอบใจ
ครับ
ในตอนนี้นอกเหนือจากการไปโพสต์ไปอะไรต่อมีอะไรท่านแนะนำยังไงบ้างครับ
หนึ่งนะครับเรามีศูนย์ตรวจสอบเนื้อหาของเราอยู่แล้ว
ครับ
24 ชั่วโมงเราเดินหน้าในการกำกับดูแลไม่ว่าจะเป็นวิทยุนะครับโทรทัศน์
ฮะ ฮะ
ดาวเทียมทั้งหมดนะครับแล้วก็ในส่วนของทางด้านการกำกับดูแลทางด้านโทรคมนาคมเราก็ดูนะครับซึ่งตรงนี้ผมอยากจะฝากเรียนพี่น้องประชาชนนะครับว่าสายด่วนของเรา 1200 เปิด 24 ชั่วโมง
อืม
24 ชั่วโมงในการที่จะร้องเรียนเข้ามาผมเนี่ยเสาร์อาทิตย์ผมก็ร้องเรียนอยู่แล้วโทรร้องเรียนเข้ามาเองแต่ก่อนเราไม่เคยร้องเรียนนะครับตอนนี้เราก็ต้องร้องเรียนเข้ามาเองด้วยเพื่อที่จะ
ครับ อืม เช็คหน่อย
เป็นหูเป็นตาตรวจสอบให้กับประชาชนด้วยนะครับ
ครับครับขอบพระคุณท่านเลขาเป็นอย่างสูงนะครับ
สวัสดีครับคุณอภิรักษ์ครับสวัสดีครับ
และนี่ก็คือเดินหน้าประเทศไทยกับเรื่องของโทรศัพท์มือถือและในภาพใหญ่ๆที่หลายคนต้องเกี่ยวข้องกับกิจการสื่อสารและโทรคมนาคมเดินหน้าประเทศไทยผมและท่านเลขาลาไปก่อนสวัสดีครับ